การที่จะทอดไข่ให้อร่อยฟูกรอบคือการใช้น้ำมันตอนเย็นๆ
ครับ อืม
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเยอะเลยเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
พี่กรณ์อันนี้แบบน้ำมันเย็นว่ะแม่งอร่อยกว่าไม่อมน้ำมัน ถ้าทีมคิดว่าการที่จะทอดไข่เจียวให้อร่อยต้องใช้น้ำมันร้อนหรือน้ำมันเย็น
น้ำมันร้อน
อ่าคิดว่าเป็นน้ำมันร้อนใช่ไหม
ใช่
โอเคแค่นี้แหละ
อ้าว ทำไมอ่ะก็เวลาร้อนๆมันจะได้แบบเทลงไปแล้วฟูแบบฟึบขึ้นมาเลยไง
ฟูใช่ไหม อ่าโอมิมคิดว่าถ้าเราทอดไข่เจียวให้อร่อยฟูๆเนี่ยต้องใช้น้ำมันเดือดๆหรือว่าน้ำมันเย็นๆน้ำมันเย็นๆก็คือน้ำมันที่มันยังไม่ได้ร้อนอ่ะเราไม่ได้เปิดกระทะให้มันร้อนแล้วก็เอาลงตอนเอาไข่ลงตอนนั้นเลย
แล้วน้ำมันเย็นๆคือ มันก็ต้องแบบเดือดสิ
เดือดนะ
ใช่
น้ำมันร้อนฮะ
ใช่น้ำมันร้อน
โอเค
แล้ว
ไม่มีอะไร
น้ำมันร้อนหรือน้ำมันเย็น
น้ำมันร้อนดิ
มาเอกมานี่หน่อย
มาพี่
เอกคิดว่าการที่เราจะทอดไข่เจียวให้อร่อยอ่ะเราต้องใช้น้ำมันแบบร้อนๆหรือว่าใช้น้ำมันแบบเย็นๆอุณหภูมิห้อง
ให้ไข่เจียวเหรอพี่
ใช่ทำไข่เจียวให้อร่อยฟูๆเลยอ่ะ
ร้อนๆพี่
อ่า
เอ้าถึงจะให้เอกกลับยังไงมันจะได้หา
คุณเฟกปะเนี่ย
เอ้ยคุณเฟกเหรอคุณ
เฮ้ย
เฟก
ไข่เจียวมันต้องแบบน้ำมันร้อนๆฟูๆ
ลงไปแล้วฟูใช่ไหม
ใช่ใช่แบบอันนี้ผมเคยได้ยินมานะยิ่งน้ำมันเยอะแล้วแบบตอกไปแล้วน้ำมันแบบร้อนๆมันจะอร่อยมากไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเคยเคยได้ยินมา
อ่า พี่คิวินคิดว่าการที่เราจะทอดไข่เจียวเนี่ยเราควรใช้ตอนน้ำมันร้อนๆหรือว่าทอดตอนน้ำมันเย็นๆ
น่าจะเย็นป่ะ
ฮะ
คือถ้าอยู่เทเย็นแล้วอยู่เทไข่ไปด้วยในเวลาเดียวกัน
อ่า
มันร้อนมันก็คือมันจะร้อนไปด้วยกันแล้วมันมันก็จะใช้น้ำมันคุ้มค่ามากกว่า
เฮ้ยจริงเหรอนี่เพิ่งเคยได้ยิน
พี่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้
อ้าวเหรอไม่เคยทำกับข้าว
ไม่เคย
อ๋อโอเคพี่กรณ์คิดว่าการทอดไข่เจียวให้อร่อยเนี่ยเราควรใส่ไข่ไปตอนน้ำมันกำลังเดือดๆหรือว่าน้ำมันเย็น
ขึ้นอยู่กับว่าอยากกินสไตล์ไหน
ไม่แต่ปลายทางมันเหมือนกันนะปลายทางคือมันฟูกรอบเหมือนกันอยากกินแบบฟูฟูกรอบกรอบ
อ๋อปูกรอบใช่ปะปูกรอบต้องน้ำมันร้อน
เฮ้ยน้ำมันร้อนว่ะ
ใช่น้ำมันร้อนต้องเป็นน้ำมันร้อนแล้วก็เวลาเทอ่ะ
อ๋อ ครับ
ต้องเทสูงนิดนึง
เทสูงถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเทชั้นสอง
อ่า ไม่ใช่เทเวลาเทไข่ต้องเทสูงนิดนึงใช่
ลงมา อ๋อ ให้อากาศมันซึมกับไข่เข้าไปอ่านี่คือวิธีที่ผมได้ยินมา
ใช่ใช่ใช่แล้ว ใช่
อ่า
สังเกตจากเวลาเขาขายไข่ฟูตาม food court อ่ะ
ครับ อ๋อ
เขาจะตีตีตีสมมติว่าแล้วเวลาเขาจะเขาจะตั้งน้ำมันร้อนมากแล้วก็เท
อ๋อยก ยกเป็นชาชักเลย
อ่าเออสูงสูงแล้วก็ลงมาปุ๊บแล้วก็มันจะเป็นกรอบ
โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันสวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้เรามาในคลิปเค้าบอกว่ากันอีกแล้ว
อีกแล้ว
เค้าบอกว่าการที่จะทอดไข่ให้อร่อยฟูกรอบและไม่อมน้ำมัน
ครับ อืม
คือการใช้น้ำมันตอนเย็นๆไม่ได้ตอนน้ำมันร้อนๆแล้วลง
เฮ้ย จริงเหรอพี่ก๊อฟ
เขาบอกมา
อ่า
เราก็เลยจะมาพิสูจน์ว่าไอ้เขานี่มันเป็นใครและไอ้เขาพูดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นไหมเพราะว่าผมได้ไปสอบถามชาวเดอะสกามาแล้วเขาก็บอกว่าทอดให้อร่อยจริงๆก็ต้องทอดตอนน้ำมันร้อนๆแล้วไข่ลงไป
อืม อ่า
นึกออกไหมมึงคุยกับใครมึงเออเอออะไรแถวนั้นวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันดูว่าระหว่างเราทอดตอนน้ำมันร้อนๆกับทอดตอนน้ำมันเย็นๆอันไหนจะกรอบฟูมากกว่ากัน
<laughs> ครับ อ่า ลุยเลยพี่เริ่มจากอะไรก่อน
อันดับแรก อย่างแรกเราก็ต้องมีไข่แล้วนะ
ครับ
ครับเราจัดการตอกไข่เลยดีกว่า
<chuckles> มา
ในระหว่างนี้มึงอ่านไป
เขาเขาบอกว่าวิธีเลือกไข่ที่สดและใหม่ ก็คือ <laughs> ยังไง
โอ้โห เปลือกไข่เยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> ต่อไข่เป็นไหมเนี่ย
อ่ะ
สองฟองเหรอพี่
สองฟองสองฟอง
โอเค
อ่ะเราจะเหยาะแม็กกี้เข้าไปหน่อย
สูตรเอ้ยมีสูตรไหมมันอยู่ที่สูตรเลยนะ
ไอ้ก็นี่แหละ
พี่ต้องตวงไหม
เหยาะแค่แม็กกี้ไม่ต้องตวงเหยาะนิดเดียวเหยาะนิดเดียวตามความรู้สึกตีเข้าไปครับผม
อ๋อเหรอ อ่า
อันนี้
หลายคนอาจจะสงสัย
เรา อะไรสงสัยอะไรอีกสงสัยอะไรอีกอ่ะบุ้งนะ
<laughs> ถ้าไม่ตีเนี่ยมันจะเป็นไข่ดาวใช่ไหมพี่ก๊อฟ
หรือจะทำไข่ดาวเจียว
จำไว้นะ จำไว้นะทุกคน
เราจะตีให้มันฟูเลยซึ่งใบแรกผมขอเป็นน้ำมันร้อนก่อนใส่น้ำมันลงไปเลยตีให้มันฟู
เออ ครับ อ่า
ฟูที่สุดเท่าที่จะฟูได้
อ่า
ไปใส่น้ำมันพอพอพอรอบนี้เราจะขอน้ำมันแบบควันแบบขึ้นมาแบบลงไปแล้วไข่ไหม้เลย
ยิ่งน้ำมันเยอะยิ่งฟู
อ่าถูกอ่านี่ประมาณนี้ดูไข่ของเรานี่คือมันเป็นกำลังที่แบบได้ที่แล้วอะความฟูของมันมีคนเขาบอกอีกว่าถ้าใส่น้ำมันก็จะฟูขึ้นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดไข่เจียวก็คือไข่เจียวอะ
อ่า นี่ก็รอ ครับ อืม อืม
แล้วพี่กรณ์นะบอกมาอีกว่าตอนเทให้เทลงสูง
อ่า อ๋อคนโบราณใช่ไหม
ใช่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปดาดฟ้าเลย
<laughs>
ในระหว่างรอน้ำมันเดือดก็ตีต่อไป
ต้องให้ฟองอากาศขึ้นด้วยใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ตีเหมือนกับฟองอากาศมาซึมเข้าไปในไข่แล้วพอลงไปปุ๊บน้ำมันกับฟองอากาศพอฟองอากาศโดนน้ำมันมันก็ลอยขึ้นฟ้าทำให้มันฟูเปล่ากูมั่วอย่าไปเชื่อกูนะ
อืม <laughs>
ไม่ไปลองแบบน้ำมันเย็นก่อนเหรอพี่
ไม่นี่ไงเราเอาพิสูจน์ข้อที่แบบว่าทุกคนต้องเคยกินไข่เจียวที่แบบน้ำมันร้อนๆแล้วลงไง
ซุ่ม
อันนี้คือ original ไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเราทอดแบบน้ำมันเย็นๆเลยลงไปแล้วให้มันสุกมันจะเป็นยังไง
อ่า ไข่นี่ก็มีผลนะพี่ก๊อฟ
ใช่ถ้าเป็นไข่เราทอดจะไม่ได้
<laughs>
โอเคครับผมหลังจากที่เรารอมาประมาณห้านาที
อ่า
มาเรามาลองกันเลยไหม
เอาเลยไหมอันนี้คือได้ที่แล้วอันนี้คือในแบบร้อนใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้ในแบบร้อนที่แบบควันมาปุ๊บโอเคลองเอานะแล้วยกสูงกว่าพี่กรณ์ด้วยนะ
อ่า เปลี่ยน อ่ะฮะ
ไม่แล้วไม่แล้วเอาลงนะไป
ดูเลยพี่ครับ โอ้โห เอาจริง
โอ้โหเชี่ยอย่างฟูดูดิเดี๋ยวโอ้โหดูดิดูความฟูของมันดิแล้วความท่วมของมันทำไมจะไม่น่ากินท่วมขนาดนี้นะนี่เราทอดไข่เจียวขายมันน่ากินอยู่นะ โอ้ยดิ
มันจะมีวิธีการที่คนนี่ challenge กันนักหนาเลยพี่
โอ้ย
คือการกลับไข่พี่
โอ้น้ำมันขนาดนี้มึงจะให้กูยกเหรอ
กูว่าเลนกล้องนี่แหละ
ก็คือทั้งหมดอะทั้งแถบอะ
ไม่ใช่ก็คือต้องรอให้ข้างล่างนี่สุกก่อนถึงจะกลับได้ให้มันไม่ขาดนี้ใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ ใช่เรากลับเลยไหมกลับอะไรเนี่ยไปกลับครับผม
ใน
โอ้ย เชี่ยดูดิความฟูของมันดิหิวข้าวเหรอดูเห็นป่ะกระทะนี้มันจะมีความแบบ
อ่า <laughs>
แต่สุดท้ายแล้วมันจะฟูแค่นี้แล้วพอมาใส่จานอ่ะมันก็แบบฟูป่ะคือแบบอลังการงานสร้างมากเลยคุ้มมากนะสองฟองแต่ใหญ่ขนาดนี้ไปตัดแบ่งกันทั้งหมู่บ้านปกติขายเขาก็ใส่สองฟองไม่เห็นฟูขนาดนี้เลยหรือว่าเราทอดเก่ง
อืม มันก็จะหดอืม โฟ เราทอดเก่ง
บ่นอะไรกันสองคน
<laughs> เฮ้ยได้แล้วพี่ก๊อฟ
อืมทอดไข่เจียวน่ากินอย่างเลยเนาะอ่ะนี่คือไข่เจียวแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบน้ำมันร้อน
อ่าลงสู้เลยทีเดียว
ลงสู้ปุ๊บโผล่ปุ๊บปุ๊บเลยอืม
อืม ปกติต้องมีพักไหมเหมือนคล้ายๆกับพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ย
ไม่พักไม่เพิกหรอดู
อ่า
อ่ะเก็บไว้ก่อน อีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้เราทิ้งไว้ก่อนนะ
อันนี้จะเป็นแบบเย็นนะฮะเป็นไงผมเตือนผมทำหน้าที่ดีปะ
เฮ้ย
พี่โก
คุณเป็นช่องทำอาหารจริงเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษไข่มันน่าจะฟองเล็กไปหรือว่าไข่เขาอีกโหเลอะเทอะหมดเลยว่ะโต๊ะ
อ่า ไม่เป็นไรพี่
อ่ะเนเอาน้ำมันลงไปแต่เรายังไม่เปิดเตา
น้ำมัน ได้ฮะ ได้เลยคืบ
อ่ะพอแค่นี้เลย
โอเคครับ
รอบนี้เราจะเทโดยน้ำมันเย็นๆเลย
ลงไปก่อน อ่า
เย็นกว่านี้ก็ต้องแช่ตู้เย็นแล้วตีไข่มาตีเข้าไป โอ้โหคือตี
ลืมเหยาะซอสปะ
มายอมมาเพิ่มรสชาติเฉย
น้ำมันเย็นจริงหรือเปล่า
เนี่ยพิสูจน์
น่า
นี่นี่คือของจริงก็คือจุ่มแล้วมีเสียงด้วยก็คือผมจุ่มได้อันนี้คือน้ำมันเย็นจริงๆเพราะผมเอามือจุ่มไปแล้วเราเปิดก่อนแล้วลงเปิดปุ๊บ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 
อ่า อ่ะ ก็คือก็
กระทะทำงานลงเลย
ลงเลย
เราจะมาพิสูจน์กันดูว่าถ้าแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงแล้วเราค่อยๆดูดูดูมันเดือดเลื้อยนี่
อืม ถ้ากล้องเห็นนะครับมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะฮะมันก็จะสุกเป็นแผ่นอย่างนี้เลยป่ะพี่อุ๊ยร้อนร้อน
ไม่รู้ไงกูไม่รู้ไงเพราะถ้ามันสามารถฟูได้แบบนี้แล้วไม่อมน้ำมันแสดงว่า
อืม
the best เพราะเนี่ยอย่างเงี้ยดูดูได้มันไม่ค่อยอมน้ำมันนะ
อืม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 
มันฟูออกจนนี้แต่อันนี้มันก็เนี่ยมันดูแบบไม่รู้ว่ะต้องรอดูพิสูจน์กันเฮ้ยมาแล้วว่ะ
แหม มันเลื้อยนะพี่นะ
มันจะฟูจริงเหรอวะตอนนี้เหมือนรูปร่างไข่ไม่เหมือนไข่เจียวเลยตอนนี้ อ่ะเราเริ่มเปิดไฟเราจะใช้ไฟปานกลางค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาบอกว่ามันจะค่อยๆฟู
อืม มันดูดูไม่ไม่ฟูตรงไหนเลยนะพี่
เฮ้ยมันค่อยๆมาดูดิ
จริงเหรอ
เดี๋ยวสังเกตตะกี้มันมีแค่นี้เว้ย
อ่าใช่
ตอนนี้มันเริ่มมานี่แล้วนี่มันฟูอยู่ว่ะ
เออครับ ข้างบนใส่อีโนเหรอฟองฟอดขนาดนั้น
อีกนิดหน่อยก็ถึงขอบแล้วนะตรงเนี้ย
อ่าอ่า
เอาจริงๆผมว่าผมอยู่ทีมนี้อิ่มไปแล้วถ้าทีมเนี้ยคือเราแค่รอน้ำมันร้อนอะลงแล้วก็พีกอะอิ่มไปแล้วนึกออกไหมนี่มึงสังเกตดูตรงนี้ดิจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ่า พี่แล้วข้างบนมันคืออะไรอ่ะพี่ก๊อฟที่มันที่ที่มันเป็นเนินข้าง
ก็คือไข่ที่มันเป็นฟองอะมันคือเหมือนกับมันดันอากาศจะถามกูเยอะรู้ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะฟูไหม
อ่า
แต่ตอนนี้ที่น้ำมันร้อนนี่คือไข่แฟบไปนะพี่
ตอนเนี้ย อ่ามันมันจะมันยังไงทอดมันก็ต้องแฟบอยู่แล้ว
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเรากำลังพิสูจน์อยู่ว่าแบบนี้มันจะอมน้ำมันไหม
เฮ้ยเริ่มละ อ่า
ซึ่งผมดูแล้วมันไม่น่าจะอม
น้ำมันเหรอ
ไม่ได้คิดด้วยทุกคนสังเกตดู flashback ย้อนกลับไปตอนที่เทมันมีครึ่งนี้เท่านั้นเทครึ่งนี้ตอนนี้ลามมานี่แล้วจนจะเต็มแล้วดูดิ
<laughs> อืม อืมนี่ก็ต้องมาดูกันว่ามันได้หรือเปล่า
แต่ก็นานอยู่ใช้ได้พอสมควรนี่ยังไงความคิดของผมมันก็ต้องอม
อมน้ำมันเหรอ
โอ้ย
เอาว่ะพี่ก๊อฟ
ชึบ อุ้ยเอาเรื่องว่ะมันก็ฟูเหมือนกันว่ะมีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่
อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะอมน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยแต่มันก็ค่อยๆนะตอนแรกผมนึกว่ามันก็จะแบบเหมือนแบบเราเราทอดแบบไม่ใช้น้ำมันเลยอ่ะเป็นแบบแพนเค้กอ่ะแต่สุดท้ายนี้อันนี้ก็ฟูเว้ยอ่ะตอนนี้ผมจะเปิดน้ำมันให้ร้อนแล้วไล่น้ำมันออกไปก่อนอมน้ำมันไหมทำไมผมรู้สึกว่ามันอมน้ำมันมากเลย
อืมอืมอืม ครับ อืม เฮ้ย
เฮ้ย มันมีความแบบแตกต่างกันอยู่นะถามว่าเราทำทำไมคลิปเนี้ย
เฮ้ยมันได้ประโยชน์ดูนี่พี่แต่นี้มันมันมันฟูสวยกว่านะ
บ้า ทุกคนมันฟูอ่ะไม่ไม่อม โอเคเรามาลองชิมนี้ดูอันนี้ทอดมานานแล้วแต่ผมว่ามันก็ยังมีก็ texture ไข่อ่ะคือผมอยากแค่อยากรู้ว่า texture มันจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่นี้มันมีความแบบกรอบอยู่นะ ดมขนาดนั้นเลยเหรอหอมปะ
อืมพี่มัน
ก็อันนี้ก็มีความอมน้ำมันถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้อมน้ำมันประมาณยี่สิบมันก็จะมีน้ำมันค้างอยู่แต่ texture มันคือไข่เจียวที่เราหาซื้อทั่วไปอะตามบนโลกใบนี้นึกออกไหมเพราะว่าถ้าเราไปร้านอาหารตามสั่งป้าคงไม่ทอดแบบนี้ให้อะนึกออกไหมมาลองซิมเบิ่งกันดูดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้แม่งรู้สึกไม่อมน้ำมันเลยว่ะ
จริงเหรอ
ไม่มีความรู้สึกว่าน้ำมันอยู่ในนี้เลยอ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยจริงด้วย
อุ้ยจริงเหรอ
จริงพี่
อุ้ย หอมมากเลยอ่ะ
ยอดเยี่ยมเลยฮะอันนี้
แบบนี้ดีกว่า
แต่กี้ข่าวข้าวป่ามากูได้ยินนะเมื่อกี้
ใครแคลข้าวป่ามา
มันมีลมอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเยอะเลย
อร่อยกว่า
รู้สึกไม่อมน้ำมันเลยอ่ะมา มาลองพิสูจน์กัน
ลองลองลองนี้ก่อนลองนี้ก่อน
เฮ้ยอันนี้แบบน้ำมันเย็นๆลงไปแล้วค่อยทอด
แช่ตู้เย็นเหรอพี่อันเนี้ย กินไข่
โอ้ย
ไม่ผมคิดมันจะอมน้ำมันนะมันแห้งๆ
อ่ะไม่อมใช่ไหมแล้วลองชิมอันนี้ดูอันนี้คือเปิดไฟสุดมามาสุดเลยแต่อมน้ำมัน ไอ้ฉันเป็นอะไรเนี่ย
ปล่อยผมไปผ่านเลย
แบบไหนอะไรแล้วกันครับ
ไม่อร่อยว่ะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนมาลองชิมกันดูอ่ะเท่มาลองชิมดูลองชิมกันดูพี่วินเนี่ย
ไม่ชวนพี่
ตะกี้ที่ผมถามพี่ไปอ่ะ
น่าจะเย็นป่ะ คือถ้าอยู่เทเย็นแล้วอยู่เทไข่ไปด้วยในเวลาเดียวกัน
อ่า
มันร้อนมันก็คือมันจะร้อนไปด้วยกัน
หลักการพี่แม่งถูกว่ะ
จริงฮะ
คือมันไม่อมน้ำมัน
พี่วินใช้หลักการอะไรครับ
นี่
logic คืออะไรครับ
logic คืออะไรครับผม
รถติดรถติดรถติด
อะไรอ่ะ
แช่ตู้เย็นเหรอพี่อันเนี้ย จุดไฟ
อมน้ำมัน ไอ้ฉันเป็นอะไรเนี่ย
ปล่อยผมไปผ่านเลย
ใครเล่นอะไร
พี่วินพูดอะไร
พี่วินบอกว่าต้องตอนทอดตอนน้ำมันอ่ะพี่วินรู้สึกยังไง
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
พี่กรณ์อันนี้แบบน้ำมันเย็นว่ะแม่งอร่อยกว่าไม่อมน้ำมัน
มันไม่มีน้ำมันแทรกเลย
เฮ้ย
ได้เลยอ่ะ
นะ
ไม่มันทิ้งมานานมันก็ไม่กรอบแต่หมายถึงว่า feeling มันคือมันรู้สึกมันไม่มีน้ำมันเลยอ่ะ
ไม่ไม่แต่แต่ผมว่าไม่ไม่อิ่มแล้วล่ะมึงไงโอ ไม่อิ่มแล้วล่ะ
ได้เลยอ่ะ
นะ
ไม่มันทิ้งมานานมันก็ไม่กรอบแต่หมายถึงว่า feeling มันคือมันรู้สึกมันไม่มีน้ำมันเลยอ่ะ
ส่วนตัวผมชอบอันนี้เพราะมันรู้สึกถึง texture ของไข่มากกว่า ในส่วนนี้คือมันอมน้ำมันมันทำให้รู้สึกว่าไข่เราหายไปนิดนึง
อ่ะก็ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็กด subscribe ไว้ให้ผมและใครมีอะไรที่เขาบอกมาก็ลองคอมเมนต์กันไว้เดี๋ยวผมจะมาเป็นคนพิสูจน์เป็นโรเบิร์ตไอน์สไตน์
เอาเบิร์ต
คอมเมนต์คอมเมนต์ดักอีก
เอาเบิร์ต
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย จุ่มบุ๋ยไปกูไปทอดอีกฟอง